คือมาห้าโมงเย็นน่ะ ได้ทานหกโมงเลยนะคะทุกคน นี่อันนี้น้องดิวมาส่งด้วยตัวเองเลยนะคะสำหรับเมนูใหม่นะคะ
ใช่ค่ะ
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. And, and, and flowers, flowers to me, flowers today.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอิม Psstory นะคะทุกคน วันนี้อิมก็จะพาทุกคนไปทาน อาฟเตอร์ยำ กันค่ะ เรียกว่าเขาปิดให้บริการการนั่งทานที่ร้านประมาณ สองถึงสาม เดือนเนาะ ตอนนี้เขาก็กลับมาเปิดให้บริการนั่งทานที่ร้านแบบปกติแล้วนะคะ ซึ่งอิมไปเนี่ยเป็นวันที่สองที่เขาเปิดให้บริการนั่งทานที่ร้านเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่าการทาน อาฟเตอร์ยำ ในยุค New Normal เนี่ยเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้อิมก็กำลังขับรถติดไฟแดงอยู่ เดี๋ยวรอสักครู่ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้าน อาฟเตอร์ยำ ค่ะ ทุกคนตอนนี้อิมก็มาถึงหน้าร้านแล้วค่ะ ตอนนี้ที่ร้านก็กำลังจัดเตรียมโต๊ะใดๆนะคะ ในการแบบว่ารับรองลูกค้าในค่ำคืนนี้เนาะ เดี๋ยวอิมจะลองไปต่อคิวดูว่าอิมได้คิวที่เท่าไหร่ค่ะ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่นะ ห้าโมงตรงนะคะ ทุกคนคะ เมื่อกี้อิมก็เข้าไปเอ่อสั่งยำอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะ วันนี้มันค่อนข้างที่จะเป็นวันธรรมดา ก็เลยคนน้อยทุกคน อิมอ่ะ จริงๆได้ทานตั้งแต่รอบแรกเลย คือมาห้าโมงเย็นน่ะ ได้ทานหกโมงเลยนะคะทุกคน ถ้าช่วงนี้ใครว่างมาทานวันธรรมดาก็จะได้ทานเร็วมาก แต่ว่าอิมติดธุระ ก็เลยเลือกขอเลือกเป็นรอบสองนะคะ ซึ่งรอบสองเนี่ยก็จะได้ทานประมาณทุ่มครึ่งนะคะ วันนี้ที่มาทานมีเมนูใหม่ให้ลองด้วย นั่นก็คือไข่หมึกคั่วนะ ตอนนี้อิมกลับไปทำธุระก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนทุ่มครึ่งเนาะ แล้วก็ทางร้านเนี่ยเขามีการเว้นระยะห่างเรื่องโต๊ะเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รอบนึงก็อาจจะนั่งได้ไม่เยอะเท่าที่ควรเนาะ แต่ว่าเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศที่ร้านมาให้ดูเพราะว่าเขากำลังยุ่งๆกันอยู่เนาะ เดี๋ยวไปดูทีเดียวตอนนี้มาทานแล้วกันค่ะ
I knew my heart is my heart, my heart is yours. I knew my heart your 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 your.
และนับอีกครั้งค่ะหมายเลขห้านับหนึ่งนับสองและนับสามไปบัตรคิวหมายเลขสิบเจ็ดคุณเต้สี่ท่านค่ะอัธยาศัยนะคะสำหรับในส่วนของภาพกลับขออนุญาตเก็บเป็นเงินสดนะจ๊ะสวัสดีบัตรคิวหมายเลขห้าอีกสักครั้งหนึ่งค่ะหมายเลขห้ากลับมาหรือยังคะหมายเลขห้านับหนึ่งนับสองและนับสาม
ทุกคนคะตอนนี้อิมก็มาถึงที่ร้านแล้วนะ แล้วก็ได้นั่งเป็นรอบที่สอง ยู
หนูมานี่
มีเด็กมาป่วนในคลิปเรานะคะ
มานี่ก่อน
อันนี้คือหลานชายของอิมชื่อน้องยูนี่เอง น่ารักปะ mini heart ดิ นี่ <laughs> ไหนคือ mini heart
อ่าแม่
เอ้ยได้เห็นไหมโอเคเดี๋ยววิมถ่ายคลิปก่อนนะ
น้องยูมานั่ง
ก็คือว่า เออหนูมีไอติมแล้ว เพราะฉะนั้นหนูจะไม่กวนพิมพ์ใช่ไหมอ่าหนูจะให้พิมพ์ถ่ายคลิปได้ใช่ไหม อ่าได้นะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยอิมได้คิวแล้วทุกคนช่วงเนี้ย อาฟเตอร์ยำไม่ค่อยมีคนถ้าใครมาช่วงนี้นะ ก็สามารถสั่งเมนูต่างๆใดๆแบบยังได้อยู่อ่ะ อย่างเช่นอิมมารอบสองเนี่ยก็ยังได้หมูยออยู่ทุกคน เออ ก็มาช่วงนี้ก็จะดีหน่อยนะ ใครมา อาฟเตอร์ยำช่วงนี้บอกเลยควร <laughs> นี่อันนี้น้องดิวมาส่งด้วยตัวเองเลยนะคะสำหรับเมนูใหม่นะคะ
ใช่ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ไข่หมึกคั่วนี่ น่าทานมาก ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> นึกว่านางสาวไทยมาเสิร์ฟนะคะ
I, I, darling, my heart was yours.
ตอนนี้อาหารก็มาเสิร์ฟครบแล้วนะคะ ที่เราสั่งสั่งไปแบบจุกๆ ก็จะมีนี่เลยคอหมูทอดนะคะทุกคน แล้วก็ต่อมาที่ยำกุ้งสดไม่ปลาร้า อันนี้ยำแซลมอนไม่ปลาร้านะคะ ถัดไปเป็นยำหอยแครงไม่ปลาร้า แล้วก็ หมูยอไข่แดงไม่ปลาร้า แล้วก็แซลมอนปลาร้าของน้องอัน แล้วก็กุ้งปลาของน้องอันเช่นเคยนะคะ แล้วก็นี่ขอ present เมนูใหม่เป็นไข่ปลาหมึกคั่วจ้ะ ลองชิมกันเลย เขาให้ไข่หมึกเยอะอยู่นะ มีน้ำจิ้มให้เลือกสองแบบทุกคน แล้วก็มีผักชีกับแตงกวาให้ด้วย อันนี้น่าจะเหมือนน้ำจิ้มปลาร้าเลยอะทุกเอ้ยไม่ปลาร้าอ๋ออันนี้เป็นน้ำยำแน่เลย แล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด
อ๋อลองชิมดูก่อนนะคะ
อืม อืม ไข่ปลาหมึกมันดีมันละมุนทุกคนมันหนุบหนุบ เราลองกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดดูบ้าง อืม อืม จะบอกว่าจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดโอเคกว่า เพราะว่าตัวน้ำยำอ่ะยิ่งว่ามันหวานไปนิดอืมน้ำจิ้มซีฟู้ดจัดว่าเด็ด
Okay.
ต้องกินคู่กับผัก
เป็นเฟอร์
ใช่
ไปต่อที่อะไรดีคะ
กุ้งสดดีกว่าอยู่ตรงหน้าเลย
ต่อที่ยำกุ้งสดนะคะ
ความกุ้งคือตัวโตเหมือนเดิม เอาน้ำยำไปจ้ะ จุกๆ หอมมะนาวเหมือนเดิม กุ้งสดตัวโตมากกว่านี้
รสชาติไม่เปลี่ยนนะจ๊ะ
อร่อยเหมือนเดิม หอมมะนาวมาก ต่อกันที่คอหมูทอดค่ะ อิมไม่ได้สั่งยำคอหมูทอดนะ เพราะว่า เอาคอหมูทอดแล้วเราเอามาราดน้ำยำเอง อย่างนี้
เอาน้ำของยำกุ้งสดราดเข้าไป
ใช่ กระเทียมเจียวแบบจุกๆ
เยอะมากจ้า
ลอยขึ้นสวรรค์ไปเลยจ้ะ เมนูนี้ที่รอคอย หยุดโควิดไปอ่ะ อยากกินอาฟเตอร์ยำมาก ขอบแขกไปค่ะ หยด
เป็นเฟอร์
กินด้วยกันได้เลยอันนะ ต่อมาที่ยำแซลมอนค่ะ อิมกินชิ้นใหญ่แบบนี้เลย แซลมอนอ่ะเขาชิ้นเขาหั่นชิ้นยาวนะ แต่ว่าไม่หนามาก เวลาพับใส่ช้อนอะพอดี อืม แซลมอนอ่ะ มันสด มันมันมากเลยทานคู่กับแบบน้ำยำแซ่บๆนะ เด็ด ต่อมาที่หมูยอไข่แดงค่ะ ขออนุญาตนะคะ เราก็เลือกสั่งแบบว่า ไม่ล้าเช่นเคย
อืม
ดีต่อใจ ไม่ผิดหวังสมกับการรอคอย นี่เลยเต็มๆ เอาไปเลยคำใหญ่ๆ
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. And, and, and flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms, arm, arm, arm. Sending flowers to me, send me no flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again.